พี่ต้องพูดถึงการคือโควต้าเปลี่ยน3เปลี่ยน5นี่มันคาราคาซังมาจากปีโควิดสัก2ปีกว่าเนาะพี่ธงทุกท่านฮะ
ครับ ครับ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันก็ถูกยืนยันแล้วว่า จากการถูกทดลองใช้ทดลองงานมาในช่วงโควิดทดลองงานภาคบังคับ ปรากฏมันก็เอียงมาทาง work เนาะพี่ธงแม้ว่าโลกจะเริ่มจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
ครับ work
โอเคมันยังไม่ปกติหรอกแต่ว่าในเชิงฟุตบอลมันก็จะค่อนข้างกลับมาสู่ในภาวะปกติของเชิงฟุตบอลแล้วเกมถี่เกมอะไรที่มันเคยมีมาก่อนนะนี่คือวัตถุประสงค์ตอนแรกของการเปลี่ยน5คือเพราะเกมถี่ถูกไหมพี่ธงเผื่อทีม
ครับ
ไหนเจอโควิดเล่นงานยกทีมนั่นนี่นู่นอะไรแบบเนี้ยก็เอื้อให้กับการเปลี่ยนตัวแบบนี้ในโควต้า5คน
ครับ
คราวนี้พอทำไปทำมาแล้วปรากฏว่าในช่วง2ปีแล้วมันก็ดูดีทีเดียว
ครับ ดูดีเลย
พอเปลี่ยนมาเป็น5แบบถาวรเนี่ยมันจะทำให้โลกฟุตบอลเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างพี่ธง
ดีมาก ดูดีมาก แล้วรับประกันได้ว่า
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็ก ทีมใหญ่ ทีมขนาดกลาง
อืม
เชื่อว่าทุกคนพอใจกับกฎกติกานี้
ครับ
กติกาเปลี่ยนได้ 5 คน น่าจะ 99% น่าจะพอใจ
ครับ
น่าจะพอใจ มันทำให้
อืม
โค้ชแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลา
ครับ
มัน โอเคหลายคนบอกทีมใหญ่ได้เปรียบ ไม่น่าจะได้เปรียบในหัวข้อนี้
เออจริงๆนะพี่ธงขออนุญาตนิดหนึ่งคือตอนนั้นน่ะเราคุยไม่ใช่เราอะครับหมายถึงว่าในความรู้สึกบอกให้เปลี่ยนตัว5คนทีมใหญ่ได้เปรียบหมายถึงช่วงที่เอามาใช้ใหม่ๆอะที
ไม่น่าจะได้เปรียบ ที่แรกๆคิดแบบนั้นหมด
ก็
คิดแบบนั้นหมด
ใหม่ๆนะพี่นะก็เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาแต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่เชิงว่ะเฮ้ยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่
ใช่ ไม่ ไปถามโค้ชได้
เออ
ไม่มีโค้ชคนไหนบอกว่ากลับมา3คน โค้ชทุกคนก็จะบอกว่า5คนเอา
เออ
เอาหมด จะเล็กใหญ่เอาหมด เพราะว่ามันสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลา บางครั้งทีมเล็กอ่ะ ทีมเล็กที่ตัวผู้เล่นสู้ไม่ไหวอ่ะ ก็สามารถวางแท็กติกได้ ไอ้นี่ไปช่วยประมาร์กนะกี่นาทีอะไรเงี้ย คือมันสามารถ เอาแท็กติกของโค้ชมาสู้กันได้
อืมอืม ก็เอาไปเอามาในแง่ฟุตบอลก็โอเคทีมเล็กก็สู้กันได้
ครับ
ครับ
ครับ โอเคเลย โอเคเลย
อือฮึ
พี่ว่ามันผ่านแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีโค้ชคนไหนออกมาพูดแล้ว ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีแน่นอน ฟันธง
อืมนะฮะก็กติกาเปลี่ยนแล้วนะครับก็5คนถูกรับรองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ